ให้ดูซองอะไร <laughs> ซองเงินเดือนนะคะ เงินเดือนค่ากับข้าว ค่าสัมปะปิสัมปะป้อย <laughs> ค่ากับข้าวค่าทุกอย่างนะคะ ค่าปากกาดินสอของลูก ค่าครีมทาหน้าทาผิวครีมกันแดด ค่าเสื้อผ้า ค่าทุกอย่างอะอยู่ในนี้นะคะ <laughs> ถามว่าพอไหม บ่พอค่ะ <laughs> บ่พอค่ะ ช่วงนี้ของแพงมาก ของแพง ของแพงนะก็แดงนะก็แดง คือของราคาแพงขึ้นนะของราคาแพงขึ้นมาก แพงขึ้นมากนะ พอน้ำมันราคาแพงขึ้นของก็ขึ้นพาเหรดกันขึ้นราคา ก็เงินเท่าไหร่ถึงจะพอ เงินเท่าไหร่ถึงจะพอ ไม่มีค่ะ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมดนะคะ เงินเท่าไหร่ถึงจะพอ มันไม่มีเพดานอะค่าของค่าอะไรก็แพงนะคะ แพงมาก ไปซื้อของนี่จะรู้เลยว่าของแพงขึ้น ของแพงขึ้นอะ อยู่ญี่ปุ่นมา 15 ปีเนี่ย ตอนแรกมาปี 2007 เนาะ ภาษีแค่ 6% อะ ถูกกว่าเมืองไทยนะ โอ้ยดีจังเลย แล้วมันก็ยาวมาเรื่อยเลย จนประมาณเนี่ย ปีไหนอะที่มันขึ้นเป็นประมาณ 5-6 ปีเนี่ย ช่วงเนี้ยของก็ขึ้นเป็น 8% ขึ้นเป็น 10% แล้วก็มาเจอโควิด แล้วก็เนี่ย พอโควิดผ่านไปสักพักหนึ่งก็น้ำมันราคาแพงขึ้นของก็ขึ้นราคากัน โอ้โห ลำบากกันทุกคนนะคะ ที่ญี่ปุ่นไม่ใช่ไม่ลำบากนะ ค่าใช้จ่ายทุกอย่างแพงหมดเลย ก็คือที่บ้านเนี่ย ขนาดข้าวไม่ได้ซื้อนะคะ ที่บ้านนี้ไม่ได้ซื้อข้าว ข้าวเนี่ยก็กินของบ้านใหญ่ เพราะว่าคุณลุงเป็นคนทำ ข้าวไม่ได้ซื้อ ซื้อเฉพาะกับข้าว เครื่องอุปกรณ์เครื่องใช้อะไรในชีวิตประจำวันพวกเนี้ย แค่นี้แหละ เนี่ยอยู่กันสามคนเนี่ย อยู่กันสามคนเนี่ย ค่ากับข้าว ค่าอะไรที่เนี่ย ประมาณ 10 ใบนี่ไม่พอนะคะ 10 ใบ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนาะ ก็ตอนนี้มันค่าเงินเท่าไหร่อะ ค่าเงิน 100 เยนมัน 25 บาทหรือเปล่า แต่ก่อนนี่มัน 100 เยนก็ 28 27 บาทอะไรประมาณเนี้ยนะ ก็เนี่ยค่ะ 10 ใบนี่ 25,000 26,000 ก็คือแล้วแต่ค่าเงินนะคะ ไม่พอนะคะ ไม่พอ <laughs> อยู่กันสามคน ถึงบอกคนญี่ปุ่นเนี่ยมันจะจำนวนประชากรมันจะเพิ่มได้ไง มีลูกคนเดียวก็จะตายอยู่แล้ว มีลูกคนเดียวก็จะตายอยู่แล้วนะ อันนี้คือเฉพาะค่ากินค่าอะไรเนี่ยนะ ส่วนค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่า สัมปะปิสัมปะป้อยอะไรเนี่ย ของพวกเนี้ย ก็ต่างหากนะคะ เออ <laughs> คือเดือนเดือนหนึ่งอ่ะจะต้องมีค่าใช้จ่ายประมาณ20ใบอ่ะเออน่าจะประมาณนั้นนะ20ใบก็สองสามเป็นหกก็ประมาณ50,000กว่า ก็ต้องจ่ายนะ เพื่อที่จะใช้ในการดำรงชีวิตนะ อันนี้ยังไม่รวมถึงค่าสมมติว่าบ้านพังบ้านอะไรต้องซ่อมบ้านหรือว่าเครื่องทำน้ำอุ่นพังปั๊มพังหรืออะไรเงี้ยที่มันเป็นค่าซ่อมบำรุงเนี่ย ไม่รวมนะ ก็ประมาณเนี้ยนี่ขนาดเราแบบคนแบบระดับรากหญ้าเลยนะ เราแบบบ้านๆเลยนะไม่ใช่ว่าคนรวยคน มีเงินนะคะ คือคน บ้านๆเนี่ย คนบ้านๆเนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณเนี้ยเออ แบบโอ้โหแบบ แล้วอะไรก็แพง เออ อยู่กันแบบหืดขึ้นคอมากเลยนะ <laughs> นะ คือก็อยากจะมาให้กำลังใจคนที่อยู่เมืองไทย หรือคนที่อยู่ต่างประเทศ หรือคนที่กำลังดูอยู่เนี่ย ว่า มันไม่ง่ายนะเออก็พยายามประหยัดแล้วประหยัดอีก มันก็ค่าใช้จ่ายมันก็มีนะ คือ ประหยัดอะไม่รู้ประหยัดยังไงนะ อย่างของตัวเองเนี่ยจะเอาไว้สุดท้ายเลย เออจะเป็นน่าจะเป็นของลูก ของลูกของ กับพงกับข้าวหรืออะไรเงี้ย ของตัวเองเสื้อผ้าเนี่ยจะซื้อเฉพาะเสื้อผ้าหน้าหนาวจะไปซื้อของดีหน่อยเพราะว่าเป็นคนขี้หนาวจะไปซื้อของ Uniqlo เสื้อซับในเสื้อเชิ้ตเสื้ออะไรเงี้ย จะไปซื้อของดีๆเลยเพราะว่ามันหนาว แต่หน้าร้อนนี่ก็แบบใช้ของแบบถูกมากเลยอะของแบบเอออะไรถูกฉันก็ซื้ออะไรประมาณเนี้ย เออ ชุดชั้นนอกชั้นในอะไรประมาณพวกเนี้ย ชุดชั้นนงชั้นในพวกเนี้ย ยังไม่ได้ไปซื้อเลย <laughs> ย้วยแล้วย้วยอีกประมาณเนี้ย <laughs> ใช้มา10 ปีแล้ว เสื้อ เสื้ออย่างพวกเสื้อในอะไรเงี้ยเออมันยังใช้ได้นะ เชื่อไหมว่าใช้มาประมาณ10 ปีอะเพราะว่าตั้งแต่ฮานาจังยังไม่เกิดอะเออ มันก็ยังใช้ได้อยู่นะ <laughs> ซ่อมแล้วซ่อมอีก <laughs> นะ มันยังใช้ได้ตอนแรกมันจะมีโครงเหล็กพอมันมีโครงเหล็ก แต่ว่าทรงมันอะเป็นทรงที่ถอดโครงเหล็กออก มันก็ยังใส่ได้ไง เออ พอโครงเหล็กมันเบี้ยว พอใช้เป็นนานๆซักเป็นนานมันก็จะแบบ มันจะไม่ดีแล้วอะเออถอดโครงเหล็กออก เออมันก็ยังใส่ได้นะ แต่ต้องเป็นทรงที่มันถอดออก ถ้าเป็นทรงที่แบบเป็นรูปถ้วยอะเออแบบนั้นจะถอดโครงเหล็กแล้วใส่ไม่ได้ ต้องเป็นโครงที่แบบ ที่มันเป็นแบบโครงโบราณโบราณหน่อยเออ มันจะถอดโครงเหล็กได้ยังใส่ได้นะเออ <laughs> นะ ก็ช่วงนี้ก็ ต้องรู้สึกว่าจะต้องใช้หัวในการบริหารเงินให้ดี พอได้รับเงินค่ากับพงกับข้าวมานี่ก็จะแบบ ทั้งขอบคุณทั้งเออฉันจะใช้ยังไงให้มันประหยัดให้มันอยู่ได้อะไรเงี้ยเออนะ ก็ ประหยัดค่ะ ต้องประหยัดมากๆเลยอะเออนะ แต่ว่าเราก็ต้องคิดถึงลูกด้วยว่าเขาจะต้องมีประสบการณ์ด้านนั้นด้านนี้อะไรเงี้ยอย่างพวกเรื่องเรียนพิเศษหรือเรื่องเรียนอะไรเงี้ยป้าเขาจะเป็นคนจ่าย เราก็ไม่ต้องไปดูแลตรงนั้น ของเรานี่จะเพาะค่ากับข้าวนะค่ากับข้าว ค่าสมุดดินสอลูกบางทีพาไปซื้อยางลบอะไรเงี้ย แล้วก็ค่า เสื้อผ้า เสื้อผ้าลูกนานๆซื้อทีเสื้อผ้าแม่ไม่ต้องพูดถึงไม่ค่อยได้ซื้อนะคะ แค่นี้ เออแค่เนี้ยไม่พอนะ <laughs> ชักหน้าไปถึงหลังชักหลังไปถึงหน้า <laughs> นะแล้วก็บริหารกันไปไงเออ เพราะค่าครองชีพแพงมากยิ่งหน้าร้อนเนี่ยต้องใช้เงินเยอะไง ใช้เงินเยอะใช้เงินซื้อน้ำเครื่องดื่มเครื่องดื่มบำรุงกำลังอะไรเงี้ยเออเราทำงานใช้แรงใน House Strawberry ไงต้องใช้เงินเยอะ นะก็ต้องพยายาม ประหยัดแล้วก็บริหารเงินให้มันพอนะคะเพราะว่าถ้าไม่พอจะไปขอเพิ่มไม่ได้นะคะเขาให้มาเท่านี้คุณต้องใช้ให้มันได้นะ <laughs> อกซังทั้งหลาย <laughs> คุณแม่บ้านญี่ปุ่นทั้งหลายนะคะก็คงจะรู้กันดีนะคะว่ามัน นะ คือต้องใช้ให้มันพอนะคนญี่ปุ่นเขาจะเป็นแบบนี้นะใช้ยังไงก็ทำยังไงก็ได้ให้มันพอเออสุดท้ายก็จะเป็นของตัวเองเนี่ยก็จะแบบเอาไว้สุดท้ายที่สุดท้ายอะไรเงี้ยใช้เท่าที่จำเป็นอะไรเงี้ยเสื้อผ้านี่ไม่ต้องพูดถึงไม่ได้ซื้อเลยนะ <laughs> ไม่ได้ซื้อเสื้อผ้าเลยหรือไม่ต้องไปหาดูที่เขาเซลล์500 เยน700 เยน600 เยนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาเซลล์แบบถูกๆอะไรเงี้ยก็จะไปซื้อของประมาณนั้นนะเออ เวลาไปซื้อของที่บิ๊กเฮาส์นะคะข้างๆที่ติดติดกันอ่ะมันก็จะเป็นซังกิจะเป็นเสื้อผ้าราคาถูกไง ก็ไปทุกอาทิตย์นะบิ๊กเฮาส์อ่ะเออแต่ไปไม่ถึงซังกิสักทีมันก็อยู่ติดกันนั่นแหละ <laughs> ต้องปรึกษาเงินในกระเป๋าอะไรเงี้ยเออก็ต้อง นะยุคน้ำมันแพงก็ต้องประหยัดนะคะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะเศรษฐกิจผันผวนมาก มีเงินก็ต้องกอดเงินไว้ให้ดีนะคะมีทองก็กอดทองไว้ให้ดีมีงานก็กอดงานไว้ให้แน่นนะคะ เออก็พยายามรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงจะได้ไม่เจ็บป่วยจะได้ไม่ต้องใช้เงินนะคะ เออนะพูดแล้วก็เหนื่อยแต่ก็ชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปไง เวลาไปซื้อของก็พยายามจะหาแต่ของที่มันถูกๆหน่อย โอ้ยไปได้กล้วยราคาถูกมาดีใจแทบตายเออดีใจมากเลยลูกใหญ่ๆเนี่ย ก็ข้าวเช้าก็อยู่กินข้าวกับกล้วย กินข้าวกับปลาร้าบองมั่งเออพี่ชายส่งมาให้นะก็ สู้ๆกันไปนะคะตามอัตภาพก็วันนี้ก็ เอามาเล่าสู่กันฟังว่าชีวิตมันก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะต้องสู้กันต่อไปนะคะ ก็ถึงอากาศจะร้อนยังไงก็ต้องทำงานกันต่อไปอดทนสู้สู้ต่อไปนะต้องสู้สู้ต้องสู้จึงจะชนะ <laughs> นะสำหรับวันนี้ก็เมาท์มอยกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ